ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่วังธารนะคะ เราจะมาดูดอกเก๊กฮวยกันนะคะ ซึ่งมีทั้งสีขาวแล้วก็สีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยค่ะ ที่อ่านข้อมูลมาเขาบอกว่ามันจะบานช่วงปลายตุลาถึงประมาณกลางพฤศจิกา แล้วก็ที่เนี่ยมีนี่ด้วยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวชามไม้ไผ่ แต่ที่จอดรถมีทั้งโซนข้างบนแล้วก็โซนข้างล่าง มีค่าเข้าชมสวนคนละยี่สิบบาท อ๋อ อุ๊ยมีผลิตภัณฑ์เข้าโครงการคนละครึ่งด้วยอ่ะ <laughs> ค่าเข้าสวนจ่ายที่นี่เลยเหรอคะ อ๋อ สแกนก็ได้ใช่ไหมคะ สแกนไหม จะได้ไม่ต้องจับตังค์ ถ้าพอเราอะจ่ายค่าเข้าสวนคนละยี่สิบบาทแล้วใช่ไหม มันก็จะมีแบบนี้เป็น prop ถ่ายรูปหยิบไปได้เลยเขาบอกแล้วค่อยเอามาคืน มีเป็นตะกร้าแบบนี้แล้วก็มีนี่สะพายหลังแบบนี้ แล้วก็ไปถ่ายรูปสวยๆ มีทั้งแบบสีขาวแล้วก็แบบสีเหลือง
พี่นายสะพายนี่สะพายนี่ไหวไหมลูก
ขอความกรุณาห้ามเหยียบกิ่งหรือต้นดอก อ๋อเราถ่ายได้แล้วก็ถ่ายขึ้นไป ระวังลื่นนิดนึง เหมือนเพิ่งโดนน้ำมา แล้วทำไมเราไม่เอาสีเหลืองมาด้วยเลย เราจะได้ขึ้นไปตรงนู้น จะไม่ต้องเดินย้อนมาอีก โอ้นั่งชมสวน <laughs> เหมือนสีขาวจะเยอะกว่าสีเหลืองเลย เราต้องเดินระวังระวัง โอ้ อุ้ยสีเหลืองก็สวยต้น นี่ นี่แล้วเขาก็มีจุดให้ถ่ายรูปตรงนี้
สีเหลืองที่มันเหมือนดอกดาวเรือง
<laughs> เหมือนดอกดาวเรืองเล็ก แล้วก็มีจุดถ่ายรูปตรงนี้ แล้วก็ถ่ายลงไปข้างล่างก็จะเป็นทุ่งดอกเก๊กฮวย สีขาว เนี่ยเห็นเขาเก็บแล้วเขาก็เฮ้ย <laughs> อ้าวร่วง โอ้สวยมากเลยอ่ะ อืมมุมนี้สวยมากเลย ตะเดนตะเดน นี่ มีต้นส้มด้วย อยู่ท่ามกลาง ต้นดอกเก๊กฮวย หุยมันมีลูกมาที่มันร่วงแล้วอ่ะเขากินไม่ทันแน่เลย
อืม ส้มเขียวหวานแน่นอนดูจาก
เหรอ ดูจากผิวมันใช่ไหม
อืมตรงนู้นก็มีอีกต้นหนึ่ง
นู่นเหรอ
อืม
โอ้ เราไม่เดินเข้าไปแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวกิ่งเขามันพัง
ไหน
โอ้สวยมากเลย ไปเก็บดอกเก๊กฮวยกัน ใช่โอชี โอเค น่าจะได้นะ ก็เห็นวิวด้านหลัง สวยไหม มาแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวชามไม้ไผ่ของเรา ทะเดน ชามละสามสิบบาทเท่านั้น เปลี่ยนเป็นดอกสีเหลือง เฮ้